สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเรา Godzilla ทั้งหลายนะครับ โอเค เริ่มที่ตัวแรกตัวนี้ตัวอะไรครับชิต้าตัวนี้
เมกากอซิล่า
เมกา Godzilla นะครับว้าวเขาคืออะไรเป็นหุ่นยนต์ Godzilla ใช่ไหมครับ นี่เมกา
ใช่
Godzilla ตัวต่อไป ชิต้าหยิบเลย
เมกากอซิล่า
เมกา Godzilla อีกแล้วแต่ตัวเล็กนะครับตัวนี้ตัวต่อไปครับ
นี่
ตัวนี้มีสามหัวชื่ออะไรครับ
ชื่อว่ากีโดล่า
กีโดล่าว้าเป็นมังกรตัวสีทองใช่ไหมครับมีสามหัว โอเคตัวต่อไป
ห้อง
คอง ว้าวมีถืออะไรครับอาวุธ
ขวาน
ขวานว้าวโอเคตัวต่อไปครับ
นี่เมกากอซิล่า
เมกา Godzilla นะครับนี่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของเมกา Godzilla นะครับว้าว โอเคตัวต่อไป
ก็อดซิลล่า
Godzilla นะครับนี่คือ Godzilla นะ ปากด้วยโอเคครับตัวต่อไปครับผม
ตัวเนี้ยไม่รู้นะ เนี่ยอาจจะเป็น Godzilla ก็ได้นะ
สองตัวนี้ก็น่าจะเป็น Godzilla นะครับแต่ทำไมตัวมันบึกบึนจังเลย กล้ามเต็มตัวเลย โอเคแล้วสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้เป็นปีศาจหรืออะไรครับ
น่าจะเป็นปีศาจ
น่าจะเป็นปีศาจนะครับน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ของ Godzilla นะครับ ตัวนี้เท่มากเลยมีเขี้ยวด้วยเห็นไหม โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะบ๊ายบาย